เดี๋ยวเดินไปแลต้นหลิ้งปลิ้งข้างบ้านนะครับ เมื่อวานมีคุณครูท่านหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก ทำน้ำปลาหวานกินกับลูกหลิงปลิง มันชวนให้น้ำลายไหลอยากแปลบผมเมื่อวาน เป็นไหมวะ ได้ผลครับวันนี้ โอ้ หลายลูก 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 ชัดเจนครับ เห็นแล้วยังหลายลูก กลับไปทำน้ำปลาหวานหวานะครับ เดี๋ยวเผื่อได้มาชิมแล รสชาติเป็นพรือมั่ง เห็นแล้วน้ำลายไหล <laughs> น้ำลายสอเลยครับ เมื่อวานไปเพื่อนในเฟซบุ๊กเห็นเขาโพสต์นะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำปลาหวานกันหวา ไปครับ มาครับ ทำน้ำปลาหวานดีกว่า หอมมาเลยครับ หอม ต่อเลยครับ เดี๋ยวไปหาดีปลีกับเคย ดีปลีครับ ใส่ครับ หว่านดีปลีสักห้าดอก เอาไว้เผ็ด วิ่งไปเลย คราวเดียวไปเลย ทำง่ายๆ นะครับ <coughs> เอาน้ำปลาใส่ เอาน้ำตาลใส่ เอาเกลือใส่ ไม่ต้องขึ้นไฟ ใส่ไปเลยครับ <coughs> กวนให้เข้ากัน น้ำปลาร้อนไหม ใช้ได้ บีใส่เลย หอมเทียมใส่เลย น่าผ่านผมว่า ไอ้ไม่รู้ ไปครับ เดี๋ยวไปกินกันที่ต้น ว่าเห็นหลายคลิป ก็ชอบไปกินกันที่ต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันที่ต้นกันข้างบ้าน แต่ว่าเก็บของก่อน เดี๋ยวเมียดังว่าผ่าน ไปครับ กินกันที่ต้น ลองเลยพันพรือมั่ง น่าหรอยผมว่า กินแล้วน้ำลายมันไหล อ๋อ นุกไก่มาแล้ว นี่แหละมัน ชัดเจน ตาหว่างเว้ยพี่น้อง น่าวายาก็ไล่คน ได้แรงอก เผ็ดก็เผ็ด ใส่ดีปลีไปเยอะเมื่อกี้ ประมาณห้าหกดอก แต่หรอยครับ ได้แรงอกมาก ควันๆ ซาวๆ ได้แรงอกช่วงบ่ายๆ แบบนี้ <coughs> สุดยอด ผมอยากตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเห็นน้องคุณครู เพื่อนในเฟซบุ๊กที่ว่าลง อยากกินแปลบ <laughs> ก็สำรวจเลย ว่าทำได้ ตอนหลิ้งปลิ้งก็มีอยู่ที่บ้าน ก็เลยว่ามาทำเลยว่า หรอยจริงไงว่าไร นะครับ หยวบๆ เก็บที่ต้น กินใต้โคน เห็นเขากินกันใต้โคน ยอดวิวมาก เราใต้โคนกัน มาถึงโคนพอดีเลย กินเสร็จแล้ว อย่ากินน้ำเยอะๆ อย่ากินน้ำเยอะนะครับ กินเสร็จแล้วนี่อย่ากินน้ำเยอะ ของแบบนี้ <coughs> ของส้มอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นอนุมูลอิสระ ท่านสงสัยอนุมูลอิสระเลย อนุก็เหล็กครับ มูลก็ขี้ อิสระก็ไม่มีการควบคุม ควบคุมไม่ได้ รวมกันแล้วก็คือขี้เหล็กๆ ที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือขี้รั่วครับ ได้แรงอกพอดี <coughs> เหงื่อแตกแพด แต่หรอย โอเคครับ ถือว่าได้แล้ว พอหอมปากหอมคอ เหมือนที่บอก กินมากแล้วจะเป็นอนุมูลอิสระ <laughs> ก็ต้องขอบคุณน้องเจ้าของเฟซบุ๊กที่ว่าเห็นคิดเมนูนี้ขึ้นมานะครับ ผม มันอร่อยจริงๆ นะครับ ลองไปทำแลครับ บ้านใครที่ว่ามั่งนี้กำลังออกลูกอยู่นะครับ ได้ผล สุดยอดครับ สุดยอด